ลุงจ๋า เมื่อกี้เดินมาเห็นแต่คิ้วติดกันน่ะ คิ้วติดกันเลยเมื่อกี้
ยายสมร
ฮะ
เขาใช้สมาธิใน
อ๋อเหรอ
ทำคลิป
อ๋อเหรอ
โอ้ยเจ้า โอ้โห
โอ้ ยายก็ไม่รู้ว่าใช้สมาธิ
ยัง ยัง
ฮะ
ยัง
ยัง ยัง เอา บ่หยุดแล้ว เพราะว่าได้มาแล้วก็ดีใจเนาะ ก็ขอคลิปแหน่ คลิปหนึ่งเห็นว่าก็ได้
เจ้าถามบ่ข่อยไป
บ่ถาม
ข่อยดีใจบ่
บ่ดีใจก็ซ่าง แม่บ่มาแย่งคลิปโตดอก <laughs> บ่แย่งยอดวิวดอก แม่เห็นแต่โตไปแว่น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 อยู่ขอนแก่นพุ้นเมื่อวาน คลิปมันลอยมา
เจ้าก็บ่ไปนะ เจ้าก็บ่ไป แย่งยอดวิวนำข่อยนะ
เจ้าไป ลุงมา สิปากแปรไปใส่บ่เบิ่นบอกลุงเลย ลุงว่า ไปใส่วะ เพิ่นบอก เออ ไปก็บ่บอกเพิ่น บ่ค้ำเพิ่นว่า เจ้าฮู้บ่
กลับบ้านกลับบ่
เออ กลับอยู่บ่ลุงว่า
ถ้ากลับก็สิบอกกันเนาะ
ก็เลยว่าลุงสงสัยเพิ่นบ่ได้กลับบ้านมั้ง คันเพิ่นกลับบ้านเพิ่นต้องบอกแล้วว่า แต่อีแท้เพิ่นละไปขึ้นเครื่อง เออ แต่อีแท้เพิ่นละไปส่งคนขึ้นเครื่องว้าย
เห็นชิดขับรถออกไปข้างนอก
เออ
นั่นละ ไปไหน
ข่อยเห็นแต่ลงมาเห็น
ไปเอาคลิปผู้เดียวแล้วเนาะ
เพิ่นละปังอยู่ผู้เดียว น้ำตาไหลเลย เออ น้ำตาไหลเพิ่นกอดคอกันผู้เดียว
เพิ่นไปยั่วให้อันจิโก
เออ ให้เขาให้ใส่กันบาดติโต
ไปยั่วให้จิโกให้เด้ ยั่วให้บ่อยากให้จิโกกลับเลย
ไปบิวคักเลยบ่ บิวอยู่บ่
ถ้าได้ข่อยบ่ไปมันก็สิบ่ให้ล่ะ
เหรอ โตไปเพิ่นดีใจหลายเพิ่นเลยให้บ่
บ่บอก
บอกยังได้แม่เห็นโตขับเพิ่น
ข่อยบ่บอกอยู่ดอก
โตฮู้บ่ โตขับรถไปเห็นแต่ดากแว่นๆ ไปพุ่นพุ่นเด้อ ชิดไปแล้วเด้อ ชิดไปแล้ว ข่อยแนมไปบนห้องน้ำ นี่เห็นเจ้าแวบๆ ไปฮอดห้องน้ำ อุ้ย ส่วนชิดไปแล้ว ชิดไปแล้วเพิ่นว่า
ข่อยเลิกแล้วพลาดแล้ว
อย่าเพิ่มรำคาญแม่เลย
โอ้ย รำคาญแต่มื้อเจ้ามาที่แรกพุ้น
ถ้าขนาดบ่เห็นนี่นะ
ครับ เอาแก้ผ้าละบาดนี้นี่
เด้อ
นะนี่ใส่กางเกงในนะ
หุ่นก็ใส่กางเกงใน ฝนตกก็ขยันเนาะลุงก็ได้
ต้องใส่ให้นะ
ฝนตกก็บ่หยุดเฮ็ดเวียก ป๊าด ฝนตกปานใดก็เฮ็ดเวียกเนาะ ฝนตกก็บ่อยู่บ่เซา อย่าตาเขียวให้แม่เด้อ เดี๋ยวตีตาออก นั่นๆ ติดกันแล้วเหนื่อยข้างนำเลย
มันบ่เป็นคิ้วติดกัน คิ้วติดกันเพราะหยังเจ้าฮู้บ่ เจ้ามานี่แหละ เพราะคิ้วติดกันนี่คร้านเว้านำเจ้า
โอ้ย ว่านะแม่แน่ เดี๋ยวก็ไม่ได้เว้าแล้ว หนีจากเราแหละ
เอ๊ะ สิตายแล้วบ่ บ่ได้เว้าแล้ว
บ่ตาย แต่ว่าสิเมือเฮือนซื่อๆ โอ้ย ผู้ใดสิตายเร็วปานนั้นเว้ย อยู่หลายมื้อ โอ้ย แม่ดาจะไปแล้วเหรอ รอก่อนเด้อ อย่าเพิ่งไปใส่เด้อจ้า รอยายก่อนเด้อเจ้า อย่าฟ้าวหลาย ลุงกะมาเฮ็ดเวียกแต่เช้าเลย เอฟซีเลย นี่
ที่มีแต่เราสองคน
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เอ้ยเอ้ยย่า
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยบอก โอ้ยอุ้ยเขาเฉยๆเขาไม่สนใจ
กำลังคิดว่าจะ
มาบ้านก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
กำลังคิดว่าคลิปที่ไปถ่ายมาจะตั้งชื่อยังไงดีเนาะ
อ๋อ
เครียด
อ๋อมาแล้ว แม่มาแล้วแม่
มีอะไรมากินค่ะ
แม่ไปถือศีลมาเป็นไงสวัสดีค่ะ มวนบ่ไปถือศีลฝนคิดไม่ออก
โอเคไหม
ตอนนี้นั่งสบายโล่งสบายนะ นั่ง เดินไปไหนก็ไม่ติดขาแล้วย่าไม่ต้องเดินแอบแล้ว ตอนนี้เดินแบบสบายเลยย่าเดี๋ยวยายจะเดินให้ดูนะ
อ้าวเดินแบบในร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้โห
อ้าวก็บอกว่าไม่มีท่าใหม่เนาะ เห็นไหม
ตะลึงว่า
ตะลึงว่าทำไมมันโล่งจัง
เพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยนไปนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยนไปเข้ามาตะลึง ทำธุรกิจมาใช่ไหมกลับมาตะลึงเลย มีโล่งเลยนะคะ ออกไอเดียใหม่โล่งจังเลยนะปุ๊ มีที่เดินเยอะเลยลุง มีที่เดินเยอะเลยค่ะ
วันสุดท้ายแล้ววันที่ 3แล้ว
วันสุดท้ายแล้ว
คุณยาย
ค่ะ
คุณยายกลับวันไหนคะ
วันนี้ค่ะ
ย่าอย่าลืมนะ
วันนี้ค่ะ
ลาแล้ว
ก่อนจะไปขอทิ้งท้ายหน่อยนะลุง
จริงๆจริงๆถ้าอยากยิงท้ายก็ดูน่ะลานโล่งๆเลย
ฮะ
ลานโล่งๆเลยท่ามกลาง
โอ้ตรงนั้นมันเปียกลุง ขอตรงนั้นเปียกได้ไหม ถ้างั้นไม่ใช่สมร ชาแนล
ยายบอก ตั้งกล้องไว้พี่หมอนนี่ตั้งกล้องแล้วก็เดินดู
อ๋อเหรอ เจ้าก็ไม่ยอมบอกยายตั้งแรกเนาะ เออ ก็ไม่เห็นตัวเองเลย
ลุงจัดสถานที่แบบมีที่
ไม่ ตรงนี้แหละจะได้เห็นทุกคนด้วยไม่ใช่เดินคนเดียว แต่ไม่เห็นลุงอ่ะ ไม่เป็นไรให้ลุงพูดไป ไม่ลุงไม่ต้องอะไรก็ให้เอาเสียงลุงเข้าก็พอแล้วก็ฟังแล้ว
เดินให้มันสวยๆหน่อยสิ
เสือเอ้ย
ไม่ไหวแล้วไปหาที่นอนก่อนนะ ที่โดม ฮะ
มันก็ไปเปรียบไว้สมองเนาะ
ฮะ ไม่จะไปนอนเฝ้าโดมแล้ว
ไปเฝ้าประตูเงินประตูทองเจ้านั่นแหละ
จ้า เฝ้าประตูเงินประตูทองก่อน
เจ้าก็ว่าประตูอะไร ประตูเงินประตูทอง โอ้ เป็นประตูวังปู่ ประตูเงินประตูทอง รับเงินรับทอง ฝนตกเนี้ยกลายเป็นคนขี้เกียจไปเลย
สมรเอารถ เอากระเป๋าแม่ใส่รถให้หน่อย เดี๋ยวสมรเอากระเป๋าแม่ขึ้นรถ จะไปด้วยหรือว่าจะกลับสุรินทร์ล่ะ ถามก่อน จะเดินได้คะ
ไปด้วย เขาคงไม่ไปไหนแล้วค่ะ
ยังไม่ได้สักคลิปเลย จ้ะ ที่ใหญ่ไป เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ถ่ายลุงสคริปต์เลย กี่นาทีแล้วเนี่ย 8 ไปตัดอีก นี่ ฮะ อะไรนะ พูดใหม่ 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 ให้โอกาส ให้โอกาส ให้โอกาสลูกเขยแก้ตัว
หน้าขาว
ลูกเขยแล้วบ่า
ลูกเขยหน้าขาว
ให้โอกาสแก้โต บ่กล้าเว้าเลย
นี่หยังรำคาญยังมาห่วย ถามแม่นกว่าเอาไปนำบ่รำคาญได้บ่
โอ้